ขอบใจเด้อที่ยังนำกันบ่เคยคิดทิ่มกันบ่เคยหนีบ่เคยห่าง ขอบใจเด้อที่เฮ็ดเบิดซุอย่างเฮ็ดให้กันซุอย่างเรื่อยมาเสมอ วันเวลาพิสูจน์ใจ ถึงความฝันยังไกล ยังหาบ่เจอ แต่เฮายังมีกันเสมอ ยังมีกันในใจ สิโดนปานใดก็ยังฮัก มีแต่ความฮัก ฮักเขายังคือเก่า สิโดนปานใดก็ยังฮัก ฮักยังหมายถึงเฮาบ่เคยสิเปลี่ยนแปลงไป เว้าอีกเทื่อว่าฮักอีกเทื่อ เว้าแล้วอุ่นหัวใจ เว้าอีกเทื่อเฮาโชคดีหลาย ที่เฮาสองคนได้ฮักกัน ได้มีวันที่ดีๆ ขอบใจเด้อที่ห่วงใยกันบ่เคยคิดทิ่มกันบ่เคยหนีบ่เคยเบื่อ ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เชื่อเฮ็ดให้ใจได้เชื่อฮักแท้ยังมี วันที่ท้อก็ปลอบกัน มันต้องมีสักวันที่มันต้องดี เฮายังมีกันตรงนี้ ยังจับมือกันไว้ สิโดนปานใดก็ยังฮัก มีแต่ความฮัก ฮักเฮายังคือเก่า สิโดนปานใดก็ยังฮัก ฮักยังหมายถึงเฮาบ่เคยสิเปลี่ยนแปลงไป เว้าอีกเทื่อว่าฮักอีกเทื่อ เว้าแล้วอุ่นหัวใจ เว้าอีกเทื่อเฮาโชคดีหลาย ที่เฮาสองคนได้ฮักกัน ได้มีวันที่ดีๆ วันที่ท้อก็ปลอบกัน มันต้องมีสักวันที่มันต้องดี เฮายังมีกันตรงนี้ ยังจับมือกันไว้ สิโดนบันไดก็ยังฮัก มีแต่ความฮัก ฮักเฮายังคือเก่า สิโดนปานใดก็ยังฮัก ฮักยังหมายถึงเฮาบ่เคยสิเปลี่ยนแปลงไป เว้าอีกเทื่อว่าฮักอีกเทื่อ เว้าแล้วอุ่นหัวใจ เว้าอีกเทื่อเฮาโชคดีหลาย ที่เฮาสองคนได้ฮักกัน ได้มีวันที่ดีๆ
พี่ทีมชอบดาวเหรอคะ ข้าวหอมเห็นนะ ตอนที่พี่ทีมมองดาวอ่ะ พี่ทีมไม่คิดที่จะบอกดาวเหรอคะว่าพี่ทีมรู้สึกยังไง
พี่ว่า บางเรื่องเราเก็บไว้เองไม่จำเป็นต้องบอกใครก็ได้มั้ง
งั้นแปลว่าพี่ทีมจะไม่ทำอะไรเพื่อความรักของตัวเองเลยเหรอคะ
ที่พี่ทำอยู่ทุกวันนี้นะ พี่ว่าพี่ทำเพื่อความรักของพี่แล้วนะ พี่ได้เห็นคนที่พี่รักมีความสุข
กับคนอื่นน่ะเหรอคะ พี่ทีมทนได้เหรอคะ
ข้าวหอม ถ้าเราลองได้รักใครสักคนจริงๆนะ มันแทบจะไม่สำคัญเลยนะว่าเขาจะมีความสุขกับใคร แค่เราเห็นเขายิ้มได้เนี่ย เราก็โอเคแล้ว
มันไม่จริงอะค่ะ ไม่ใช่ทุกคนหรอกค่ะที่จะคิดแบบพี่ทีม
งั้นพี่ก็จะถามคนคนนั้นว่าที่เขาทนไม่ได้เนี่ย เขารักใครกันแน่ รักคนคนนั้น หรือว่ารักตัวเอง นี่ การที่เราจะมีความรู้สึกรักใครสักคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดนะ แต่ความรัก มันต้องอยู่บนความถูกต้อง เข้าใจไหม
สวัสดีค่ะ ไข่มุกเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ จะได้ไม่พลาดละครดีซิทคอมสนุกรายการโดนใจ และอย่าลืมติดตามชมละครเสียงเอื้อนสะเทือนดาวนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ รับรองว่าทุกคนจะได้รับความสนุกและได้ฟังเพลงเพราะๆแน่นอนค่ะ
ใจมุ่งมั่น